สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แวะมาคุย รายการที่จะชวนคุณแวะมานั่งคุยเรื่องสนุกๆ ที่บางครั้งก็จริงจัง บางครั้งก็แค่คิดเล่นๆ แต่ทุกตอนส้มรับประกันเลยว่าคุณจะไม่เหงาแน่นอน วันนี้ส้มจะพาทุกคนไปสำรวจจินตนาการสุดคลาสสิก ที่ไม่ว่าใครก็เคยคิดในใจว่า ถ้าโลกนี้มีซอมบี้ล่ะ เอาจริงๆนะคะ แค่พูดถึงคำว่าซอมบี้เนี่ย ก็เหมือนมีภาพโผล่มาในหัวเลยว่า เราจะวิ่งหนียังไง ซ่อนที่ไหน หรือเราจะรอดไหม ซอมบี้คืออะไร ซอมบี้ไม่ได้เป็นแค่ตัวละครในหนังสยองขวัญหรือเกมเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย แนวคิดของซอมบี้มีรากลึกทางวัฒนธรรมมาก โดยเฉพาะจากวูดูในเฮติ ที่เล่ากันว่าเป็นมนุษย์ที่ถูกควบคุมจิตใจให้กลายเป็นทาส ไม่ใช่ศพเดินได้อย่างที่เรารู้จักกันทุกวันนี้นะคะ แต่แน่นอนค่ะ พอหนังฮอลลีวูดเข้ามา โดยเฉพาะยุค Night of the Living Dead 1968 ซอมบี้ก็กลายพันธุ์เป็นศพที่ฟื้นขึ้นมาและหิวสมอง แถมยังชอบกัดเพื่อแพร่เชื้ออีกด้วย แต่ซอมบี้รุ่นหลังๆเนี่ยก็มีหลายแบบนะคะ ทั้งที่วิ่งเร็วแบบ World War Z หรืออารมณ์ขันแบบซอมบี้แลนด์ แต่คำถามก็คือ ถ้าซอมบี้กลายเป็นเรื่องจริงบนโลกของเรา เราจะอยู่ยังไง เรามาลองคิดกันแบบจริงจังกันนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดเหตุไวรัสชนิดใหม่ ที่ควบคุมระบบประสาท เปลี่ยนคนให้กลายเป็นซอมบี้แบบไว กัดทุกอย่างติดเชื้อใน 10 วินาที มันอาจจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมีไวรัสที่เปลี่ยนพฤติกรรมสัตว์ได้จริงๆ อย่างเช่นพวก Toxoplasma gondii ที่เปลี่ยนพฤติกรรมหนูไม่ให้กลัวแมว หรือไวรัสพิษสุนัขบ้าที่ทำให้ผู้ติดเชื้อมีพฤติกรรมก้าวร้าว น้ำลายไหล และสามารถกัดเพื่อแพร่เชื้อได้ เห็นไหมล่ะคะ โลกเราเนี่ยก็มีต้นแบบซอมบี้อยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้ามันเกิดการระบาดจริงๆเนี่ย เมืองทั้งเมืองจะกลายเป็นเขตสีแดง อินเทอร์เน็ตอาจจะล่ม ร้านสะดวกซื้อก็อาจจะกลายเป็นสนามรบ คำว่าอยู่บ้านเพื่อชาติ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอยู่บ้านเพื่อไม่ให้ถูกกัด แล้วทีเนี้ยมันจะมีคนอยู่2ประเภทค่ะที่จะรอด ประเภทที่1ก็คือ คนที่เตรียมตัวไว้แล้ว มีแผน มีเสบียง กับคนประเภทที่2 คนที่อยู่ในจุดที่โชคดี เช่น อยู่ในบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิด และไม่มีใครติดเชื้อในบ้าน แล้วคุณล่ะ อยู่ในประเภทไหน ลองคิดดูนะคะ ว่าถ้าคุณตื่นเช้ามาวันหนึ่ง โลกเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงคน คุณเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเห็นข่าวพาดหัวว่า ไวรัสปริศนา